นี่ครับ ขึ้นคณะแล้วครับเจ้าปานเจริญครับนี่ครับสองพันสิบสี่ครับ นี่ครับ เราก็ลงอยู่ตรงนี้แล้วครับไม่ต้องลงไปครับนี่ครับ เจอขาตั้งครับจวดอย่างเดียวครับ ครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยบอยดั้มซิ่งดินดวนครับ วันนี้ก็มาได้มีโอกาสมารีวิวรถเกี่ยวครับ ปั่นเจริญการช่างครับสองพันสิบสี่ครับ